พี่สาวอะนะคะ พี่เล่าให้ฟัง พี่ขอพร พี่อธิษฐานจิตถึงแล้วก็ขอพรนะคะสำเร็จ2เรื่องแล้วนะไอ้สำเร็จ2ครั้งแล้ว ไม่ใช่เรื่องหวยเรื่องอะไรแล้วค่ะเรื่องการงานนี่แหละเกี่ยวพันกับเรื่องเงินนี่แหละนะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องเงิน เกี่ยวพันกับเรื่องงานเดือน7ของพี่ด้วยนะคะสำเร็จ2ครั้งเลยทำไมบางคนขอแล้วสำเร็จทำไมบางคนขอแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ คนที่จะขอแล้วสำเร็จนะคะ คือคนที่รับได้ ขอไปรับได้ ขอไปรับได้ ขอไปรับมารับได้ไม่รั่วไหลนะคะ คนที่ไม่สำเร็จก็คือคนที่รับไม่ได้ นะคะ ภาชนะในการรับสำคัญค่ะ ถ้าเกิดเราสวดยอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎกทุกวัน หรือเราเป็นคนที่สวดมนต์ทุกวัน บารมีเราจะมีพอที่จะรับ พรดีๆ ที่เราขอไป ถ้าพรดีๆที่เราขอไปว่าเราจะทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย เราอธิบายพี่สาวไปชัดๆ ท่านก็จะประทานพรให้ค่ะ มาดูตัวเองว่าวันวันหนึ่งเราอะนอกจากไม่สวดมนต์แล้วเรายังเห่าหอนในวันวันคอยว่าคนนู้นคนนี้ นินทาคนนู้นคนนี้แบบ ทำตัวปากยาวอะค่ะเที่ยวเห่าอย่างนี้ ไม่มีวันสำเร็จค่ะ มีแต่วันยิบอายนะคะ